ดีจ้า มาพบกับสองสาวภูไทอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวภูไทก็อยู่วัดโบสถ์จ้า อยู่วัดโบสถ์พี่น้องมื้อนี้มาทำบุญจ้า อันนี้รูปปั้นหลวงพ่อโสธร นี่ นี่คือ รูปปั้นหลวงพ่อโต เดี๋ยวสาวภูไทสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้อันนี้คือบรรยากาศอยู่วัด นี่จ้ะ อันนี้คือรูปปั้นหลวงพ่อโตจ้ะ องค์ใหญ่จ้ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวรังสิตนี่ก็แวะมาทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ มีคนก็มาทำบุญจ้ะ เป็นบุญตาอีหลีจ้า สาวภูไทได้มาได้มาทำบุญ บรรยากาศอยู่วัดจ้ะ มากราบไหว้มาขอพรได้เด้อจ้า นี่สาวภูไทก็มาอยู่หน้า หลวงพ่อโสธรจ้านี่ พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธร องค์ใหญ่เด้อจ้า นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากมาทำบุญ มาขอพรก็มาเด้อจ้า บรรยากาศร่มรื่นจ้ะพี่น้อง เย็นสบาย บ่ฮ้อนเด้ เข้าวัดแล้วบ่ฮ้อนเด้อจ้ะ นี่ก็สาวภูไทก็มาย่าง มาย่างริมแม่น้ำเจ้าพระยาจ้ะ นี่ วิว สวยบ่ แม่น้ำเจ้าพระยาจ้า สุดหูสุดตาพี่น้อง ปลาสวายหลายหลายพี่น้อง
ปลาสวายเผือก
อืมปลาสวายเผือก ตอนนี้สาวผู้ไทยก็ออกมาจากวัดแล้วเด้อจ้า กำลังสิกลับแล้ว เมื่อยจ้ะย่างหลาย วัดก็กว้างนะ ผู้ใดมีเวลาหรือหาสถานที่ทำบุญก็มาเด้อจ้า หม้องนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่คนมักมาหลาย สาวผู้ไทยก็สิกลับแล้วล่ะพี่น้อง สาวผู้ไทยมามาโดนแล้วจ้ะ มาหาเข้าวัดทำบุญ ไหว้พระ จิตใจมันยังสิได้สงบอะนะ สำหรับคลิปนี้สาวผู้ไทยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวกลับแล้วจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า